พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยพี่น้องเฮาอยากได้ตัวผู้ไปเลี้ยง มีให้พี่ให้น้องได้เลือกมื้อนี้นะครับมาหูจักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องกิ๊กค่ะ
ที่อยู่มาเลย
ที่อยู่อยู่บ้านวังทอง ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคาม
มีตัวครับมานี่
เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองสามแปดหนึ่งหนึ่งสาม
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หก หนึ่งหนึ่ง
สองสามแปดหนึ่งหนึ่งสาม
สอง สามแปด
อ่าเดี๋ยวนี้ดิ
หนึ่งหนึ่งสามพี่น้องเฮา นะครับมื้อนี้มียักรายการครับ
มื้อนี้มีมาให้เมืองสอง
สองรายการ
รายการ
โอ้
สวยๆ ขายาวๆอนาคตพอพันธุ์เยอะดีๆ
ตัวนี้อนาคตพอพันเลยเนาะ ปาดขาไหมพี่น้องเฮาผู้ใดมักควายสูงพี่น้องครับผู้ใดมักควายสูงผู้ใดหาควายขาแข้งขาหลายๆพี่น้องครับ
เอาค่ะนั่ง
มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องเฮา อ่าเบอร์โทรที่ให้มาเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับเนาะ
จ้า เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องครับรายละเอียดตัวนี้มาเลยครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นลูก ช้างอุดร
ลูกชายช้างอุดร
สูงร้อยสามสิบสาม
ร้อยสามสิบสามอายุเลยครับ
อายุสิบเอ็ดเดือนจ้ะ
สิบเอ็ดเดือนเขาพอเครื่องหูเนี่ยเนาะ
เขาพ่อเครื่องหู
เขาปีหลีพี่น้องเฮาเขาเครื่องหู
ขายาวๆ
ว้าตัวแข้งขาขาหลายเป็นควายกระดูกโครงสร้างนะครับเนาะ
จ้าเป็นกล้วยกระดูก
ขาหลังใหญ่ๆพี่น้องเฮาเบิ่งเปิ่นขาบอกอย่างใหญ่นะครับเบิ่งเอาเลย ปุ่น บุ้ย
สำหรับผู้เพิ่นอยากได้กล้วยผูหามาให้
นี่นะครับ ผู้ใดอยากได้ควายผูไปเลี้ยงไปคุ้มฝูงพี่น้องเฮาหรือเอาไปเป็นพอพันธุ์รับจ้างเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
ลูกชายช้างอุดรนะครับสิบเอ็ดเดือนสูงร้อยสามสิบสาม
แม่น สิบเอ็ด
บวกลบหนึ่งเส้นเนาะ
จ้า
ประกันได้ป่ะครับสามสอง
ประกันสามสองได้อยู่ค่ะ
สิบเอ็ดเดือนเนาะ
จ้า
จักบาทครับตัวนี้
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาท
สามหมื่นเก้าพันบาท
ต่อรองได้
เป็นราคาเปิดราคาห้องกันซื้อเนาะ
จ้า
เพิ่นเกิดจากแม่สูงบ่ได้เนาะครับเนี่ย
อ่าแม่เพิ่นนี่สูงร้อยสี่สิบห้าจ้ะตัวนี้
แม่เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบห้าเนาะแต่ว่าโครงสร้างเพิ่นดีดีพี่น้องเฮานะครับท้ายก็สไตล์สร้างอุดรนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ โครงสร้างดี จ้ะ
ท้ายนะครับก็สิประมาณนี้พี่น้องเฮาสไตล์สร้างอุดรพี่น้องครับแต่ว่าหน้าเพิ่นนี่คมแห้งเนาะครับเนาะ
จ้ะ
หน้าคมนะครับป๊อดตัว
เขาเปิดดี
มาเบิ่ง อู้หน้าสร้างอุดรพี่น้องเฮาจังสี่เลยพี่น้องครับเบิ่งแข้งขาตนตัวลำชิงพี่น้องเฮา ให้ว่าควาย อ่าเป็นควายโครงสร้างเนาะ
จ้ะ
แล้วก็หนังหลายเนาะตัวนี้เนาะ ตีนใหญ่นะครับตีนใหญ่ดีแข้งขาขอขาใหญ่ดีนะครับหันหน้ามาชัดๆมาเบิ่งครับหันหน้ามาเบิ่งชัดๆหันมาเลยหันมาเลยหันมาเลย ไปท้ายด้านนั้นบ่ได้ครับมันเงา เบิ่งเอาพี่น้องเฮา
เป็นได
ทางเขาเปิดดีเนาะ
จ้ะ
ทางเขาเปิดดีท่านสมัยดีพี่น้องเฮานะครับเนี่ย โอ้ หน้าสร้างอุดรเลยพี่น้องครับยางรอตัวนี้เนาะ
จ้ะแม่น
ถือถือว่าใส่ได้อยู่เนาะ กับ
ขายาวอาลาด
กับราคาประมาณนี้
ราคาประมาณประมาณไปได้มาได้
ประมาณให้บาไปได้มาได้ต่อได้มั้ยครับเนี่ย
จ้ะต่อได้
ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามหมื่น เก้าพันบาทเนาะ
เก้าพันบาท
เป็นราคาเปิดราคาห้อง นี่นะครับมาเบิ่งไข่เพิ่นบัดนี้ นี่พี่น้องเฮานะครับ
บักไข่หวาน
ไข่เสมอดี เนาะ
จ้ะ
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮาแข้งขาหางเหืองท้ายเทยเป็นพอเลยนะครับจูงจังน้อยนะครับบัดนี้เพิ่นคือหูจ้ะครับนี่ฝึกบ่นี่
หูได้จ้ะ
หูมันบ่
แม่นเชื่อง
โอ้จูงยางเอาอ้อมเลยครับจูงยางเสี้ยวยาวเราอ้อมเลย นี่นะครับพี่น้องเฮา
เป็นไง จึ๊บ
เบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮานี่นะครับ แข้งขาเรียบเรียบดีพี่น้องเฮาอ่องคงอ่องข้อรอนะครับ ไปยืนข้างเลยครับบัดนี้ บา ได้การที่ตัวนี้เนาะ
ในการบ่เป็นได
เบื้องในเบียงละพนพี่น้องเฮาเบื้องในเบียงพี่น้องครับ
พระเอกเนาะ
โอ้ ใบหูใหญ่เนาะ
จ้า
ใบหูใหญ่นะครับว่าวงเขาส่งเสียนะครับทางเขาส่งเสียอัตลักษณ์งามตัวนี้ตาแต้มแก้มจำนะครับหน้าคมหน้ารอดีสามหมื่นเก้าวะติ
สามหมื่นเก้า
ป้าตัวพี่น้อง
เอาพ่อได้หยอกผู้เบา
ฮะ
เอาพ่อได้หยอกผู้เบา
ป้าตัวโอ้คือสักลายหลายแต่ครับคุณเขียนแม่นเมื่อไรติ
สักไล่เด้
ป้าทั้งสองข้างบ่ครับ
ว่า
บู๊สักลายเต็มเลยพี่น้องเป็นได
ขังอยู่เด้
ป้าแท่งเขาบ่เนาะครับนี่
เอ้ยแท่งกับเขาเนี่ยอยู่ดิ
แท่งเขาเนี่ย
เขาเป็นบางมองบางมองกับว่าเขาเด้
โอ้บางมองก็บ่เขา
แมน
มองได้บ่อาบน้ำบ่เกิดสิบ่เขาเนาะ
เบ้ยหาบาเนาะ <laughs> เดือนนี้อาบอยู่
จักเทีย
สองเทีย
สองเทียป้าดอสมพ่อเหนียวแล้วเนาะ
<laughs> นักเหนียว
แท่งเขายากเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าแท่งเขายากนะครับเทิงไปซักไล่มานะครับเทิงเดือนนี้อาบน้ำสองเทียพี่น้องเฮาแน่นอนอยู่พี่น้องครับ
เขาหนาหนาวนี่ก็สิเมื่อหนาวเห็นสิอาบอีกเทีย
โอ้อันนี้กำลังเข้าหน้าหนาวตินี่
อืมร่มกำลังว่อยๆ
โอ
หมอยป้ลิวแวะๆแม่นสองเทีย
ก็เลยเขาจะอาบสองสองเทีย บัดนี้ก็สิเว้น
เมื่อหนาวพุ่นแล้ว
ป้าด
เมื่อหนาวไปพุ่นแล้ว
จะสิอาบอีก
จังสิอาบไหม
โอ้ยมันคือกบเด้อ ป้าตัวอ้าวจูงมันมาบัดนี้โอ้หน้าตารอหูเชื่องพี่น้องเฮาตัวนี้
อืม
บ่เสือนะครับว่าว่าสูงร้อยสามสิบสอง สิบเอ็ดเดือนเปิดสามหมื่นเก้าว่าติ
อืม จ้ะสามหมื่นเก้า
หาพี่น้องกับเบิ้งหลายๆหมองนะครับเปรียบเทียบเบิ่งเอานะครับราคาแบบนี้ละต้นโตควายแบบนี้พี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮาพุ่น
ขาหลังขาหลัง
เอาอีพ่อใหญ่อยู่ทางกาฬสินธุ์ลืมไปเนาะ นะครับผมลืมเบอร์โทรพ่อแล้วล่ะนะครับว่าหาลูกสร้างอุดรให้ก็เบิ่งเอาเด้อพอเด้อหาเถื่อ หาเถื่อมักนะครับเนี่ยเนี่ยมีลูกสร้างอุดรตัวนึงนี่ครับเนี่ยเป็นตัวผู้แข้งขาใหญ่อยู่อยากได้ไปเลี้ยงเบิ่งพิจารณาเบิ่งเอาเด้อพอเด้อตัวนี้
ยาว
นี่นะครับ พิจารณาเบิ่งเอานะครับเอาเสื้อเอามักจากของนะครับเสื้อมาจากของ นี่ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน ว้า โอ้เปิ่นขาใหญ่กระดูกใหญ่ได้พี่น้องเฮาตัวนี้นะครับโครงสร้างใหญ่นะครับบวกใหญ่ไปควายตัวนี้ โอ้ได้การได้การตามนี้มีเนาะ
ตำนี้บ่มีค่ะ
รับประกันตามนี้ให้
รับประกันตำนี้
ส่งให้ฟรีคือเก่า
ส่งฟรี
บ้าลูกสร้างอุดรพี่น้องเฮาโดนๆมาเถื่อโครงสร้างอย่างดีเลยไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา
เบิ่งตัวต่อไป
เอาพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองของรายการรายละเอียดมาเลยครับ
ตัวนี้เป็นลูกชายโชกุน
หันหน้ามากน้อยนะครับ
เอาหันหน้าไปมันกำลังเลียเสียบ
มันกำลังเสียบ
แมน
สักไล่เรื่อยมันเรื่อยได้ดิโอ้โห
แมน <laughs>
เป็นเอารายละเอียดวางได้ครับวางวางได้ก่อนตัวนี้
ขันเว้าเลียเนี่ยตื่นเต้นดิเจ้า
เออ
<laughs> ลิ้นพันพุ่นแล้ว
โอ้ยพี่น้องเข้าไปว่าเป็นนะครับไปว่าเป็น
สูงร้อยเอ้าสูง ก่อยก็ตื่นเต้นคือกัน
ตื่นเต้นตี
หลานชายโซกุล
หลานชายเจ้าโชกุนพี่น้องเฮา
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ
สูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับ
อายุหนึ่งปีสี่เดือน
อายุหนึ่งปีสี่เดือนนะครับพี่น้องเฮาหนึ่งปีสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
จ้า ตัวนี้แม่เพิ่นสูง
แม่แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับเนี่ย
แม่เพิ่นสูงเกือบร้อยห้าสิบจ้ะ
โอ้สูงเกือบร้อยห้าสิบพี่น้องเฮา
ขาโยก
แต่ว่าขาหลายครับดีครับเนาะ
ขาหลาย
เป็นหลานชายโชกุนแสดงว่าพ่อเพิ่นนี่เป็นลูกของโชกุน
สีแม่นจ้ะ
แล้วกับตัวนี้ตัวนี้โค้มตัวมาเลยครับ
ความโตจ้ะ
อ๋อโค้มตัวอ่ะตัวนี้ไม่มีเอกสารเนาะ
บ่ค่ะเจ้าของเก่าเพิ่นว่าหนูก็เลยว่านำ
อ๋อเอาง่ายๆได้คือเพิ่นว่าเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นหลานของโชกุนเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่านี่พี่น้องเฮา
ยืนดีๆยืนดีๆ
โอ้ โชกุนนี่ถ้าเป็นผมจำถ้าเป็นผมจำว่าผิดก็คือ อ่าน่าสิเป็นลูกตัวหนึ่งก็สิเป็นภูเขาไฟบ่คือครับผมผมบ่แน่ใจนะครับพี่น้องโชกุนนี่เป็นสายใด พี่น้องคอมเมนต์ข้างล่างให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับโชกุนนะครับตัวนี้คือเป็นหลานของโชกุนพี่น้องเฮา อ่าเพิ่นเกิด จากแม่ร้อยสี่สี่สิบยังครับ
แม่เพิ่นน่ะ
ครับ
แม่เพิ่นร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดพี่น้องเฮานะครับเอาราคามาก่อนตัวสี่เอาราคามาก่อน
จ้ะ ราคาสองหมื่นเจ็ดพันบาท
เฮ้ยผิดป่ะนี่
ต่อรองได้
ว่าผิดป่ะครับเนี่ย
บ่ผิดจื้อมาคักอยู่
สองหมื่น
เจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาทพี่น้องเฮา
ต่อ ต่อรองได้เว้า
ต่อรองได้อีกนะครับป้าดตัวพี่น้องเฮาเอาตัวนี้มันคือถือก็เท่านั้นครับ
เอามันมันตาม
เอาตัวนี้ตัวนี้บ่ บ่มีเอกสารเนาะ
จ้า
อ๋อ
ตามตามอันนี้
ตัวนี้ ตามเนื้อผ้า
ตามเนื้อผ้า
พี่น้องเฮาแต่ว่าแข้งขาหลายหลายเนาะ
จ้ะ
ป้าพี่น้องเฮาราคานี่บ่บ่ให้ว่าหนีเนื้อแน่เนาะ
จ้ะ
หนีเนื้อแน่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพี่น้องผู้ที่งบหน่อยทุนหน่อยพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับเป็นหลานของโชกุนพี่น้องเฮาหน้าตารอดีอยู่พี่น้องครับทางเขาแท่งออกดีเนาะแต่ว่าตัวนี้เพิ่นสิเป็นควายผู้เฒ่าเลี้ยงมั้งครับเนี่ย
จ้ะ แม่นจ้ะควายผู้เฒ่า
สิสิจับจับบ่ดีปานใดเนาะ
จ้ะ
นะครับเอาไปฝึกเอาพี่น้องเฮาแต่ว่าก็ยกก็เชิดดีอยู่นะครับ
ยกดี
อัตลักษณ์ก็มีพี่น้องเฮาตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้ออ่องถุงน่องขาวกำไรหน้าหลังครบเลยตัวนี้เนาะ
จ้ะ
จูงจูงออกมาซื้อทางมองหยาเป็นแปลนนี่นะครับให้ให้ได้เห็นเล็บนะอย่างนั้นเนี่ย นี่พี่น้องเฮา
อ่ะยืนดีๆ
จูงไม่เยอะครับจูงไม่เยอะครับมองแปลนๆเพีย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 
ท่านได้เปลี่ยนติ เอาเปลี่ยนไป
เอาแตงเบิ้งบัดให้พี่น้องได้เบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขาหน่อยเด้
ยืนดีๆยืน
นั่นพี่น้องเฮานะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเบิ้งเล็บเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ชก
นี่นะครับมันมีสองตัวนะครับกะถ้าให้พี่น้องได้เบิ้งบ่ต้องตัดต้องต่อพี่น้องเฮาเอาแบบเรียวๆไปเลยนะครับสบายๆไม่ต้องคิดมากนะครับแล้วราคานี่สบายกระเป๋านะครับนี่เนาะ
สบายกระเป๋าสำหรับผู้อยากได้บ่หนักปานใด
อืมขาล่างอย่างน้อยนะครับ
เอาไปเสื่องเอาไปดม
พี่น้องเฮาถ้าเอาไปเข้าขุนนี่ครับผมว่าใหญ่ขึ้นมามันก็คือคือตัวนี้นี่ก็สิเอาเป็นว่าขาดทุนหน่อยอยู่ดอกพี่น้องเฮานะครับปิดประตูขาดทุนเลยนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นควายโครงสร้างไงนะครับแล้วก็เอาไปขุนเอาเนื้อนี่ผมว่า
ขาหลัง
ตัวนี้ราคา สมเหตุสมผลเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ สองหมื่นเจ็ดพันเนาะ
จ้ะ
เบิ่งแน่พี่น้องเฮา แล้วต้นตัวดีซ้ำเด้อพี่น้องครับว่าแม่นควายกระลือกระลาดเด้อพี่น้องเฮาเนี่ยเบิ่งดู หางกับบักยาวพี่น้องครับแข้งขานี่หลายนะครับเบิ่งเอาเลยพุ่นน่ะ ปาดตัวร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบเนาะ
แม่นจ้ะ
เกือบร้อยสี่สิบแล้วพี่น้องเฮา เราเบิ่งทางเขาเพิ่นโอ้เขานี่กลมดิกเลยตัวนี้ไหม
จ้ะเขากลมๆอยู่ดิ
เขากลมๆเลยเด้อพี่น้องเด้อกลมดิกเลยนะครับพุ่นน่ะทางเขาเพิ่น บุ้ย เออไปยืนข้างๆได้ไหมเนาะนั่นจะหันหลังมาจะแท่งเด้นี่ทางนี้แท่งเลยเด้
เอา แท่งกับเขาโลดแล้ว
แท่งเขาเลยว่า โอ้ผสมกับหนังเหนียวตัวนี้ <laughs> อ่าพี่น้องเฮานะครับเอาเว้ากันไปเนี่ยพี่น้องเฮานะครับเบิ่งควายกันไปนํพี่น้องเฮาเนี่ยงบหน่อยทุนหน่อยนะครับอยากได้ตัวนี้ไปพี่น้องเฮาตัวนี้เฮาส่งให้บ่ครับราคาซ้ำนี่ส่งให้ติ
ส่งคือเก่า
ส่งให้เขาติ
ใจใหญ่เนาะ
ใจไง
จ้ะ
ปาดใหญ่หมดเด้เนาะ
ใหญ่หมดซุหม่อง
ใหญ่หมดโอ้ย
มีบ่งบุบ
บ่มีหมองบุบไม่มีหมองบุบเลยไม่มีหมองบุบเลย
บ่
อ่าพี่น้องเฮานะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทพี่น้องครับเป็นราคาเปิดราคาห้องกับความสูงหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบสามสิบหกประกันเลยเนาะ
จ้ะประกันสามหก
เอาถ่ายเบิ้งหน่อยครับถ่ายเบิ้งหน่อย โอ้ไข่ดีตัวนี้ก็ไข่ดีคือกันเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับไข่ดีไข่ดีเป็นควายน้อยๆอยู่พี่น้องเฮานะครับอายุน้อยๆนึงปีกับสี่เดือนเนาะ
จ้ะ
ว่าเพิ่นบ่อยากให้ผมเบิ่งถ่ายเบิ่งแต่ว่าเงาหางไงเนาะ
จ้ะแม่น
เงาหางไงดีพี่น้องครับเนาะก็เป็นควายถือว่าเป็นควายพ่อเลี้ยงพี่น้องเฮาตัวนี้คืออันได้สองหนานะครับเอาเป็นเอาเป็นพออนาคตพอคุ้มฝูงก็ได้พอโครงสร้างเพิ่นดีเนาะ
จ้ะแม่น
แล้วก็เฮาตีเนื้อนะครับถ้าสมมติว่าอ่านไปใส่เนื้อพี่น้องเฮาเนี่ยตัวจังสี่พี่น้องครับเนี่ย เนี่ยตัวจังสี่นี่พี่น้องเฮานี่สมเหตุสมผลเลยครับราคานะครับได้การอยู่ เบิ่งเอานั่น ได้การอยู่เด้พี่น้องตัวนี้นะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทตำนี้เด้
จ้ะ ตำนี้บ่มี
ขาถก
บ่มี
หน้าแดน
บ่มันแดน
มองมันแดน <laughs> มองตาน่ะบ่แดนตินั่นเหรอ ไม่เป็นตาแต้มเพิ่นตาแต้มติ
บ่เต็มเพื่อนเต็ม
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้
สิมาแดนอยู่ผีตัวเนาะ
โอ้แดงคะแนนอยู่หัวพุ่นเนาะ
แม่น
โอ้เงาเขาใหญ่พี่น้องเฮาตัวนี้ให้ว่าบ่ได้ตกได้แต่งเลยเนาะ
จ้ะ
ธรรมชาติล้วนๆเลย
ธรรมชาติ
โอ้ดีดีพี่น้องเฮานะครับก็หน่อยๆอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่นะครับเขากลมๆเลยพี่น้องเฮาพุ่นน่ะทางเขาให้ว่าส่งเสียเนาะ
จ้ะแม่นนี่ล่ะ
ส่งเสียอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับเบิ่งเอาเลยพุ่นน่ะ ได้การอยู่ตัวนี้นะครับ
โครงสร้างดี
อ้าวโถอยากเบิ่งถ่ายเพิ่นอีกแหมหันมาจูงจูงมาเป็นแปลนเลยหันถ่ายมาจังน้อยนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งป้าดควายสองหมื่นกว่าสิสำนี่นะ
สองหมื่นกว่า ญาติ
ป้าอนาคตพอพันไหม
ผู้ใดโทษท่านกับท่านเด้อหมดแล้วอย่าว่า
ขายใหญ่ได้พี่น้อง อ๋อย่ำย่ำถือก็มีย่ำแพงก็มี
บ่ท่านสิว่าเด้ แม่นตัวถือตัวแพง
แล้วแล้วแต่จังหวะ
แม่น
แล้วแล้วก็แล้วแต่ตัวควายแล้วแต่อ่าการแบ่งปันการนำเขาเนาะ
จ้า
นี่พี่น้องเฮานะครับเงาหางใหญ่นะครับพี่น้องครับเป็นเป็นควาย
เพิ่นจากแพงถ่ายตื่นถ่ายอยู่
โอ้ เอาบอกละพอว่าทางดากหรอก
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องเฮาถ้าพี่น้องเพิ่นยังยกคู่เด้
ยกคู่ก็ได้ค่ะคุยกันได้
ป๊าด ตัวนี้พี่น้องเฮาบัดท้ายเสด็จมาเลี้ยงคักเลี้ยงแหน่แต่พี่น้องครับเลี้ยงปานขมิ้นเนาะ อู้เลี้ยงปานขมิ้นเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับ ป๊าดตัวคู่นี้ไหม น่าซื้อ น่าซื้ออยู่พี่น้องเฮาได้การอยู่ นะครับ พอซื้อพอขาย เอา เยี่ยมรอบนะครับเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสามเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
แม่น เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
จ้ะ
นี่พี่น้องเฮา บาได้การนะครับ
หู
เอา แน่นอนขนาด
หูขนาด
ยกคู่ยกคู่พี่น้องเฮานะครับยกคู่เอาไปเลี้ยงไปขุนแล้วจังขายตัวหนึ่งออกนะครับตัวหนึ่งเป็นกำไรพี่น้องเฮาผมเบิ่งแล้ว นี่นะครับ
ผู้อ่านใดอ่านเมือง
อืมอ่านผู้อ่านได้อ่านเบิ่งแต่ว่าสำหรับผู้ผู้ที่อ่านได้สองอ่านสองหน้าได้คือมันมีตัวใหญ่ซ้ำตัวแถมนะครับเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
เอ่อมันมันสื่อตัวละ แมันสื่อตัวละหาหกหมื่นที่เป็นห้องกับพี่น้องกับเบิ้งผมกับวันบนนี้จะไกลจากนี่เด้ กับบนนี้ไกลจากนี่นะครับแต่อันนี้ได้ได้สองตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ แน่นอนอยู่นะครับแน่นอนอยู่ถือว่าใส่ใส่ได้ได้การเลยละ เนี่ยเอา มักตัวยังโทรมานะครับจังโทรหาเจ้าของเพิ่นสำหรับมื้อนี้พ่อไว้สำนี้สำหรับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป
จบแน่ดมถึกมองแค่เนาะ